คุณผู้ชมครับมาเอาใจคนที่ชอบขนมไทยกันบ้างที่พิษณุโลกนะครับมีร้านขายขนมบ้าบิ่นข้าวเหนียวดำมะพร้าวอ่อนเคล็ดลับของเขาคืออะไรทำไมคนถึงติดอกติดใจขนาดนี้ติดตามได้ในเศรษฐกิจ ติดดาวครับ
ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่ 9 โมงเช้าที่ร้าน A ร้อยปั่น ถนนชัยยานุภาพ ตำบลบ้านคลอง อำเภอเมืองพิษณุโลก ร้านขายน้ำปั่นของคุณโสภาหรือคุณเอ ยังคงเปิดให้บริการขายน้ำปั่น เมนูหลากหลาย ปั่นได้ทุกอย่างตามใจลูกค้ามายาวนานกว่า 22 ปี โดยเฉพาะเมนูน้ำมะพร้าวอ่อนปั่น เป็นเมนูยอดนิยม คลายร้อนที่ขายดีตลอดทั้งปี จนทำให้ในแต่ละวันทางร้านจะต้องใช้มะพร้าวน้ำหอมจำนวนมาก เพราะต้องนำเอาน้ำมะพร้าวและเนื้อมะพร้าวบางส่วนมาปั่นขายให้ลูกค้า แต่ยังเหลือเนื้อมะพร้าวบางส่วนที่ไม่เหมาะกับการนำไปปั่น คุณเอจึงคิดนำมาต่อยอดทำเป็นเมนูพิเศษ เพื่อเพิ่มทางเลือกให้แก่ลูกค้า ด้วยการทำเป็นขนมบ้าบิ่นข้าวเหนียวดำมะพร้าวอ่อนสูตรหวานน้อย ขายในราคากล่องละ 40 บาท
ตอนแรกอ่ะเปิดเป็นร้านทองม้วนสด แล้วมันนานแล้วค่ะ4 ปีกว่าแล้วเนาะก็เลยคนก็เริ่มเบื่อ เราเองยังเบื่อเลย ก็ไปนั่งนั่งเปิดดู YouTube อ้าวเขามีอย่างนี้เราก็ทำได้มะพร้าวเราก็มี
อืม อืม
อุปกรณ์เราก็หาไม่ยาก เลยสั่งเตาเลยค่ะ
อืม
คิดคืนเดียว แล้วก็ทำเลยมะพร้าววันละ30 กิโลค่ะ
30 โลเลย
จ้ะแต่เราปิ้งกันเร็วมากเพราะเรามีสองเตา2 ชั่วโมงเราเสร็จแล้วค่ะ
อืม อืม
แล้วก็หมดเลย
หมดเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ส่วนสูตรวิธีการทำ คุณเอบอกว่าก็จำมาจาก YouTube เพิ่มความอร่อยด้วยการใส่มะพร้าวอ่อนขูดเส้นลงไป ผสมกับแป้งบ้าบินที่ทำจากข้าวเหนียวดำ เอาไปปิ้งบนเตาให้กรอบนอกนุ่มใน รสชาติหวานมันกำลังดี ใช้เวลาไม่นานก็ขายหมดเกลี้ยง ขนมบ้าบิ่นข้าวเหนียวดำมะพร้าวอ่อน สามารถนำไปรับประทานกับชาร้อนๆ หรือกาแฟร้อนๆได้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจ สามารถแวะมาเลือกซื้อพร้อมกับน้ำปั่น และขนมไทยต่างๆ ที่มีคนนำมาฝากขายได้ ที่ร้านเอร้อยปั่น ถนนชัยยานุภาพ ตำบลบ้านคลอง อำเภอเมืองพิษณุโลก เปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง 5 โมงเย็นค่ะ
น่าทานไม่น้อยเลยนะครับถือว่าเป็นอีกไอเดียในการแตกลายธุรกิจออกมา